รายการ Facebook Live วันนี้ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชม เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะนำประเด็น เรื่องงบ 1.9 ล้านล้าน หรือที่จริงถ้าเอางบ ที่โยกมานะครับที่เขาเรียกว่าโอนงบอีก 88,000 เนี่ย แล้วอย่างอื่นๆมารวมๆกันเข้าเนี่ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะถึง ประมาณ2ล้านล้านนะครับ2ล้านล้านนี่เป็นจำนวนมากนะครับ หากว่ารัฐบาลฉลาด นะครับมีวิสัยทัศน์มีสติปัญญา แล้วก็ก้าวทันโลกนี่นะครับ2ล้านล้านนี่ผมว่าสามารถใช้เป็นประโยชน์ในการที่จะผลักดัน ให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวไปสู่อันดับต้นๆของโลกได้เลยทีเดียว แต่ผมดูแล้วน่าเป็นห่วงนะฮะอย่างที่ผม ได้กราบเรียนท่านชมผ่านรายการไปโดยตลอด ว่าไอ้ 1.9 หรือ2ล้านล้านเนี่ย คนไทยเราแบกรับหนี้นะครับ แล้วเราก็พร้อมที่จะแบกรับหนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลสามารถเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ทำให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเขาเงยหน้าอ้าปากได้ นะครับแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นมาภายหลังโควิดนะครับแต่ไม่ใช่ว่า เอา2ล้านล้านมาเนี่ยเสร็จแล้วก็ใช้อย่างอีลุ่ยฉุยแฉกสุดท้ายคนได้ประโยชน์ก็คือบรรดานักการเมืองบรรดาผู้ที่ดูแลโครงการอะไรต่างๆเนี่ยจะได้ประโยชน์ไปผมเป็นห่วงอย่างนี้ฮะแล้วผมก็เลย ได้เรียกร้องให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อติดตามตรวจสอบนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้มีการอภิปราย เรื่องนี้นะฮะคือการตั้งกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบ ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็เลยทำให้เราได้ข้อมูลจำนวนมากที่ทำให้ ยิ่งระแวงฮะ ยิ่งระแวงผมนี่ระแวงฮะท่านชมจะระแวงเช่นเดียวกับผมหรือเปล่า คือยิ่งระแวงฮะว่างบอย่างนี้เนี่ยนะฮะเขาอย่างที่เราฟังการอภิปรายมาแล้วเนี่ยเขา โดยสรุปรวมก็คือว่าเป็นการตีเช็คเปล่าให้รัฐบาลนี้ไปใช้ แล้วก็วันนั้นก็จริงๆนะฮะก็คือเขาเสนอมา เป็นพรก3ฉบับฉบับแรกก็คือ อนุมัติให้กระทรวงการคลังเนี่ยกู้1ล้านล้านซึ่งในนี้มีรายละเอียดก็คือว่า 4.5 หมื่นเนี่ยเป็นของกระทรวงสาธารณสุข 555,000 ล้าน นะเอามาช่วยเยียวยาและอีก400,000 ล้านเนี่ยมาช่วยฟื้นฟู นะครับ พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้มันแข็งแรงหลังจากที่โดนโควิดเล่นงานซะจนยวบยาบ และยังมีอีก500,000 ล้านเนี่ยสำหรับช่วย SME และมี400,000 ล้านสำหรับเป็นหุ้นกู้รวมทั้งสิ้น 1.9 ล้านล้านและหลังจากนั้นก็มีการ โยกโอนงบประมาณ 63 เนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์ในการรับมือกับโควิด ในช่วงที่เราฟังอภิปรายนี่สส ทั้งสองส่วนนะฮะทั้งฝ่ายรัฐบาลด้วยและทั้งฝ่ายค้านด้วยชี้ชัดเลยนะครับว่าเป็นการตีเช็คเปล่าก็คือไม่มีรายละเอียดของโครงการหรือว่าจะใช้อะไรบ้างเม็ดเงินจะไปใช้อะไรบ้าง แปลว่าในสมองของรัฐบาลนี่โกงโบฮะ แล้วก็ ไม่อยากจะติเรือ ทั้งโกรนนะฮะตีตนก่อนไข้ก็จะเฝ้ารอดูว่าเอ๊ะภายหลังจากที่อภิปรายเสร็จแล้วรัฐบาลจะมีเนื้อมีหนังมีชิ้นมีอันเนี่ยมาบอกประชาชนไหมว่าไอ้ 1.9 ล้านล้านหรือไอ้2ล้านล้านเนี่ยรัฐบาลจะทำอย่างไร ในช่วงนั้นนี่ผมก็ได้ติดตามข่าวผ่านสื่อนะครับทั้งสื่อหลายสื่อก็บอกชัดเลยนะครับว่า มีคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยลงไปที่จังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน ผ่านเจ้าที่รัฐนี่แหละฮะ บอกว่าให้เร่งทำโครงการยื่นคืนมาที่กระทรวงมหาดไทยภายในต้นเดือนมิถุนายน เพื่อกระทรวงมหาดไทยนี่จะได้รวบรวมทำเป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นหนังสือเป็นเล่มเป็นอะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วก็รวบรวมส่งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาและก็อนุมัติลงมา คืออย่างนี้มันเรียกว่าทำกันแบบลุกลี้ลุกลน นะครับแล้วทำกันแบบ สุกเอาเผากินเนี่ย ไปตายเอาดาบหน้าอะไรแบบเนี้ยคือไปบอกให้ชาวบ้านไม่ใช่ชาวบ้านขอประทานอภัยเจ้าที่รัฐในระดับท้องถิ่นเนี่ยทำเรื่องขึ้นมานะครับสุดท้ายนี่ก็ปรากฏนะฮะ ตามนี้เลยก็คือ มีเมื่อวานเนี่ยมีสส พรรคประชาธิปัตย์ด้วยแล้วก็พรรคก้าวไกลด้วยพรรคประชาธิปัตย์ก็คือคุณเทพไทยเสนพงศ์ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับเพราะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะคือท่านบอกว่าเนี่ยในนี้ท่านบอกว่า นี่ผมเอามาจากแนวหน้าขอบคุณแนวหน้านะครับท่านบอกว่าเสนอ แรกสุดนี่นะครับมีคุณสาธิตวงศ์หนองเตยฮะ เขาบอกว่า400,000 ล้านเนี่ย ในวันเพียงในวันที่9มีการเสนอโครงการมา 38,000 โครงการเป็นเงิน 783,000 ล้านบาท เกิน 400,000 ล้านเกือบเท่าตัวนะเขาบอกว่าคุณสาธิตนะ บอกว่ามี แผนพลิกฟื้นเศรษฐกิจ เสนอมา 164 โครงการเป็นเงิน 283,000 ล้านแผนที่2นี่ฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากหญ้าและชุมชนเสนอมา 1,345 โครงการเป็นเงิน 400,000 ล้านแผนที่3บอกว่าส่งเสริมบริโภคกระตุ้น ครัวเรือนและเอกชนไม่มีการเสนอโครงการแผนที่4บอกว่าสร้างโครงสร้างพื้นฐานเสนอมา292โครงการเป็นเงิน 82,000 ล้านบาท ทั้งหมดไม่มีรายละเอียดฮะ คราวนี้เนี่ยไปปรากฏรายละเอียดในพรรคก้าวไกลนี่ขอบคุณคุณสาธิตนะฮะแล้วขอบคุณแนวหน้า ขอบคุณสสก้าวไกลนะจิรัตน์เนี่ยอันนี้ทำให้ผมยิ่งตกใจเลยนะครับเขาบอกว่า งบ400,000 ล้านเนี่ยจะเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะฮะ สงสัยว่ากรรมการกลั่นกรองโครงการจะกลั่นกรองได้ยังไง 30,000 กว่าโครงการเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดจากไทยพับลิก้านะฮะ ซึ่งเขาจะเอามาจากสภาพัฒน์ คุณจิรัตน์เนี่ยบอกว่ามี 30,000 กว่าโครงการมูลค่า 700,000 ล้านบาท 30,000 กว่าโครงการเมื่อกี้คุณสาธิตก็พูดไปแล้วนะครับแล้วคุณจะไปตรวจสอบได้ไงให้ตั้ง 30,000 กว่าโครงการตั้ง 700,000 กว่าล้านบาทแล้วเดี๋ยวผมจะเรียนความเห็นของผมนะฮะ คุณจิรัตน์บอกว่าในนี้นะแนวหน้านะผมไม่ต้องการที่ไปทำให้เกิดความเสียหายกับใครแต่ว่าในแนวหน้าเขาตีพิมพ์แล้วก็คุณจิรัตน์อภิปรายในสภานะฮะบอกว่ามีโครงการจัดให้เด็กไปทัศนศึกษาสวนนงนุชพัทยาไปเล่นน้ำที่สวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กวงเงิน265 ล้านบาทผม กลุ้มใจเลยฮะคือไม่ได้หมายความว่าสวนนงนุชก็ไม่ดีดีฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นหน้าขึ้นตาเชิดหน้าชูตาของพัทยาและของประเทศไทยแห่งหนึ่งแต่ผมกำลังกลุ้มใจกับรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา คือเขาไม่มีโครงสร้าง ทั้งระบบเลยในการที่จะแก้ไข เยียวยาปัญหาเศรษฐกิจของประชาชนทั้งประเทศ70 ล้านคนว่าหลังโควิดเนี่ยจะทำยังไง ผมขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะฮะ คือผมไปหาข้อมูล ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ที่จริงผมก็คิดจำได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าต้องการรายละเอียด คือหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี่ ยุโรปพินาศยับเยินเลยนะครับ เพราะยุโรปนี่เป็นสนามรบสำคัญของสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับตามข้อมูลที่ผมอ่านจากอินเทอร์เน็ตมาเขาว่ามีคนตายในยุโรปทั้งสิ้นนะทั้งฝ่าย สัมพันธมิตรและฝ่ายอักษะนี่ประมาณ50 ล้านคนฮะ แล้วก็มี ทหารที่เข้าร่วมรบทั้งสองฝ่ายนะฮะ ทั้งอักษะและสัมพันธมิตรเนี่ยร่วม100 ล้านคนเพราะฉะนั้นยุโรปนี่เรียกว่าแหลก เป็นพัสธุรีเลยเป็นผุยผงเลย คราวนี้มันจำเป็นต้องฟื้นฟูยุโรปฮะ อเมริกาก็เลยทุ่มเงินเข้าไปช่วย นะครับทุ่มเงินเข้าไปช่วยนี่ ดูเหมือนจะเป็นเงินหมื่นกว่าล้านนะ12,000 กว่าล้าน US ดอลลาร์แต่นี้ถ้าหากคุณทุ่มเข้าไปโดยไม่มีโครงสร้างใหญ่ ว่าคุณจะจัดการยังไงกับยุโรปเนี่ยมันไม่ได้ฮะเรื่องทางการเมืองก็ว่าไปนะเพราะว่าทางฝ่ายตอนนั้นเนี่ยโลกแบ่งเป็นสองค่ายนะคือค่ายคอมมิวนิสต์กับค่ายเสรีประชาธิปไตย เพราะทางฝ่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยก็มองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าอเมริกาใช้โอกาสนี้ในการที่จะไปครอบงำยุโรปนะเพื่อที่จะสร้างป้อมค่ายขึ้นมาเผชิญหน้ากับฝ่ายคอมมิวนิสต์และต้องการที่ทำลายสหภาพโซเวียตอันนี้ก็ว่ากันไปเรื่องทางการเมือง แต่ว่า เขาเรียกโครงการมาแชลฮะ คือให้นายพลที่ดูแลยุโรปของอเมริกันคือนายพลมาแชลเนี่ยเป็นคนดูแลโครงการทั้งหมด เขามาพร้อมโครงการขนาดยักษ์ฮะก็คือหมายความว่าเขาต้องการที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานทาง สาธารณูปโภคทั้งหมดเนี่ย Basic Infrastructure สาธารณูปโภคสาธารณูปการการคมนาคมติดต่อสื่อสารทั้งหมดนะฮะรวมทั้งการสร้างโครงสร้าง ทางด้านอุตสาหกรรมให้กับยุโรปเนี่ยเพราะฉะนั้นเม็ดเงินเนี่ยลงไปอย่างมีเป้าหมายฮะอย่างมีเป้าหมาย ก็เลยทำให้ยุโรปเนี่ยสามารถฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีสเปนโปรตุเกสสารพัดประเทศในยุโรปเนี่ยฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ส่วนด้านยุโรปตะวันออกนี่ซึ่งอยู่ภายใต้เขตอิทธิพลของสหภาพโซเวียตเนี่ยสหภาพโซเวียตเนี่ยเขาก็ใช้ โครงสร้างจริงๆเนี่ย น่า จะเป็น ประเทศแรกของโลกนะ และเป็นแบบฉบับที่ทำให้ทุกประเทศทำตามต่อกันมาก็คือมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ของชาติโซเวียตมีฮะแผนพัฒนาเศรษฐกิจ5ปีในทันทีหลังจากที่เขาสามารถที่สถาปนา รัฐสหภาพโซเวียตขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็เร่งรีบว่า5ปีแรกจะทำไง5ปีต่อไปจะทำไง5ปีต่อไปจะทำไง5ปีต่อไปจะทำไง นะครับจริงๆเนี่ย สหภาพโซเวียตเนี่ยนะฮะเขายึดอำนาจสำเร็จเนี่ยในปี1จริงๆมันมีการลุกฮือขึ้นสู้1912 1915 1917แล้วเขาสามารถที่ทำสำเร็จได้ก่อนหน้าสงครามโลกครั้งที่1เล็กน้อย นะเพราะนั้นประเทศเขายับเยินเลยประเทศสหภาพโซเวียตนะฮะยับเยินมากเพราะว่ามีการสู้รบกันอย่างรุนแรง จาก พวกรัสเซียขาวกับรัสเซียแดง นะครับแล้วก็รวมทั้งประเทศเสรีประชาธิปไตยทั้งหลายนี่ก็ร่วมกันบดขยี้สหภาพโซเวียตแต่ก็ใช้โครงการ5ปีเป็นระยะระยะทำให้ประเทศสหภาพโซเวียตนี่แข็งแรงขึ้นมา จนที่สุดสามารถที่รบกับเยอรมันได้จำนวนรถถังของสหภาพโซเวียตเนี่ยไม่น้อยกว่าเยอรมันฮะใกล้เคียงกันและแข็งแรงกว่า รบได้ดีกว่าจำนวนเครื่องบินของสหภาพโซเวียตก็ไม่น้อยกว่าเยอรมันนะครับจำนวนปืน อากาและก็กระสุนปืนของสหภาพโซเวียตก็ไม่น้อยกว่าเยอรมันและความสามารถในการสู้รบของสหภาพโซเวียตก็ไม่แพ้ฮิตเลอร์ไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะ ชัยชนะสำคัญเกิดขึ้นเนื่องจากรัฐสหภาพโซเวียตสามารถตีโต้กลับ การ ยึดครองของเยอรมันของนาซีที่จะยึดครองสหภาพโซเวียตทำให้เยอรมันเสียหายอย่างยับเยินเครื่องบินเสียหายไปเป็นหมื่นฮะรถถังก็เป็นหมื่นและจำนวนลี้พลที่ตายไปในนั้นก็เป็นล้านฮะสหภาพโซเวียตก็เสียหายเยอะเหมือนกันกำลังจะบอกว่าการดำเนินการอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนี่คุณต้องมีแผนการฮะ และประเทศสหภาพโซเวียตเนี่ย เป็นประเทศ แรกในโลกนะฮะที่มีการวางแผนเศรษฐกิจเป็นระยะระยะคือระยะละ5ปี5ปี5ปีต่อมา ภายหลังทั่วทั้งโลกนี่เห็น แบบฉบับ ที่ดีของสหภาพโซเวียตก็เลยเลียนแบบว่าจะต้องมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ครั้งละ5 ปี 5 ปีหรือกี่ปีก็แล้วแต่บางประเทศก็6 ปีบางประเทศก็7 ปีบางประเทศก็4 ปีของไทยเราเนี่ยร่างโดยอเมริกันนะฮะ ในสมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยเพราะว่าจอมพลสฤษดิ์เนี่ยยอมให้อเมริกันมาตั้งฐานทัพซึ่งเรื่องนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพในสายตาส่วนตัวของผมนี่เป็นการทำลายย่ำยีอธิปไตยของประเทศไทยและนำประเทศไทยเนี่ยไปรบกับประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะกลายเป็นฐานทัพส่งเครื่องบินไปฆ่า นะครับประเทศเวียดนาม ลาวกัมพูชา แต่เนี่ยมันเป็นต้นของอเมริกันเนี่ยเข้ามาครอบงำประเทศไทยโดยการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติลอกเลียนมาจากอเมริกันมาจากอเมริกันเลยเอาละกลับมาประเด็นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะไอ้2 ล้านล้าน ของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย เสนอ สภา โดยไม่มีรายละเอียดมาวันนี้ก็ยังไม่มีรายละเอียดอีกนะกลับกลายเป็นว่าเนี่ย คุณเทพไทยนี่นะผมขออนุญาตจะเอาทางสสให้ครบก่อนนี่ของคุณจิรัตน์นะครับสส ก้าวไกลฉะเชิงเทราเขาบอกว่าเขากังวลเนี่ยเขาบอกว่ามีงบลงไปพาเด็กไปเที่ยวที่สวนนงนุชนะฮะพัทยา265 ล้านบาทสวนการ์ตูนนะฮะและมีการแข่งขันฟุตบอลกุศลนัดพิเศษ EEC 4เศร้าฟังดูให้ดีนะชลบุรีแฟน FC ระยอง FC ฉะเชิงเทรา FC บุรีรัมย์ FC ท่านผู้ชมฟังดูแล้วคุ้นๆไหมฮะว่ามีเอี่ยวกับพรรคการเมืองหรือเปล่านะครับ50 ล้านฮะ คุณอาจจะอธิบายบอกว่ามันเป็นการใส่เงินเข้าไปเพื่อกระตุ้นให้เศรษฐกิจมีชีวิตชีวาขึ้นมามันต้องเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นก้อนเป็นกำ แล้วเป็นโครงสร้างที่แตะต้องได้ เอาถ้าผมคิดนะคล้ายๆกับโครงการมาแชร์นี่นะผมว่านะคุณไม่ต้องขายหน้าไม่ต้องอายหน้า ไม่ต้องอาย นะครับก็คือเอาโครงการ รถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่ East West Corridor สนามบินนานาชาติและก็ท่าเรือน้ำลึกในสมัยยิ่งลักษณ์2 ล้านล้านนั่นแหละมาทำเลย เอามาทำเลยตามนั้นเลยแล้วผมเชื่อถ้าคุณลงมือทำเมื่อไหร่ตูมปั๊บนี่นะเศรษฐกิจในประเทศไทยมันจะมีชีวิตชีวาขึ้นทันทีเลยเรื่องจริงเนี่ยบริษัทก่อสร้างขนาดยักษ์เนี่ย ในซีกนี้เนี่ยพร้อมจะทำได้ไม่ว่าจีนไม่ว่าญี่ปุ่นไม่ว่าเกาหลี นะครับ เขาสามารถที่จะมาทำได้ฮะศักยภาพของพวกนี้มีเพราะฉะนั้นคุณสามารถติดต่อกับบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆเหล่านี้ขณะเดียวกันก็ระดมคนไทยที่ตกงานเนี่ยบังคับไว้เลยว่าถ้าเข้ามาทำโครงงานเนี่ย ให้ใช้คนไทยทั้งหมดอาจจะใช้เทคโนโลยีของคุณและรวมกับเทคโนโลยีของประเทศไทยด้วยนะครับอย่างนี้ผมคิดว่าประเทศจะกลับขึ้นคืนมามีชีวิตชีวาและเงิน2 ล้านล้านมันจะไหลเวียนอยู่ในประเทศแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าหมุน6รอบ6 2 12 12 ล้านล้านฮะ12 ล้านล้านนี่ก็ใกล้เคียงกับ GDP นะฮะเพราะ GDP ของไทยอยู่ที่ประมาณ15 16 หรือ17 ล้านล้านเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะปั่น GDP ของไทยเนี่ยขึ้นไปในระดับ 10% ได้เลยทีเดียวแต่นี่คุณไม่มีโครงการอะไรเลย นะครับนี่คุณ จิรัตน์บอกว่ามีเที่ยวสวนน้ำแล้วมีจัดไอ้เนี่ยนะฮะ แข่งบอลทีนี้เทพไทยบอกว่า ไอ้คง เยียวยาผู้กระทบในวงเงิน 555,000 ล้านนี่นะครับล่าสุดคุณเทพไทยบอกว่า มีจำนวนคนมาเสนอชื่อถึง48ล้านคนทำให้คุณเทพไทยก็สงสัย นะฮะว่ามีคนเยียวยาถึง48ล้านคนสำหรับผมนี่ผมไม่สงสัยเลยแต่คุณเทพไทยก็สงสัย นะขอให้กรรมาธิการไปตรวจสอบว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าอันนี้ มีมุมฮะเพราะว่าตอนที่ผมติดตามข่าวเนี่ยก็บอกว่า มีบัญชีที่บัญชีคนตายเนี่ยแสนกว่าคน คือไปดูแล้วไปคีย์แล้วธกส.ไปคีย์แล้วปรากฏว่าไอ้ชื่อต่างๆที่ปรากฏเข้ามาเนี่ยเป็นชื่อคนตายแสนกว่าคนฮะเพราะฉะนั้นคุณเทพไทยบอกว่าไปดูซิว่ามันมีบัญชีผีไหม นะฮะสมมติว่าถ้ามีแค่ล้านบัญชีนะจ่าย3 เดือนนะ 15,000 คือคนละ 15,000 ฮะบัญชีผีเนี่ย1บัญชีเนี่ยได้ 15,000 ถ้าล้านบัญชีก็ 15,000 ล้านรั่วไปฮะผมก็เห็นด้วยคุณเทพไทยนะต้องไปเช็คให้ละเอียด นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นบัญชีผีหรือเปล่า นะครับขอทานอภัยนะฮะผม มีข้อขัดข้องนิดหน่อย จากแนวหน้านะฮะขอบคุณแนวหน้า แล้วก็ในนี้เนี่ยคุณเทพไทยยังบอกให้ตรวจสอบ6โครงการซึ่งคุณเทพไทยบอกอาจจะมีโจรในเครื่องแบบโจรในคราบนักการเมือง1โครงการติดตั้งกล้อง CCTV ไม่เกี่ยวข้องเลย กับเรื่องการ เยียวยา ฟื้นฟูความเข้มแข็งหลัง โควิดนะฮะ1โครงการติดตั้งกล้อง CCTV คุณไหมฮะ ของกทมนี่เกิดเรื่องเกิดราวนะฮะจนหลังๆนี่ผมยังค้างคาใจอยู่นะครับแม้ว่ามีการตรวจสอบไปแล้วว่าไม่มีการโกงนี่มันมีกล้องเขาเรียกกล้องปลอมคือข้างในไม่มีตัวกล้องนะหรือกล้องนี่ไม่สามารถใช้งานได้นี่คุณเทพไทยบอกโครงการติดตั้งกล้อง CCTV โครงการขุดลอกคูคลองโครงการติดตั้งเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์โครงการทำซุ้มประตูเข้าชุมชนโครงการปรับภูมิทัศน์โครงการที่ใช้วงเงินไม่เกิน 500,000 นี่ผมไม่แน่ใจว่าคุณเทพไทยหมายถึงในกทมหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะเพราะว่าฟังดูโครงการทั้งหมดคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในกทมหรืออาจจะทั้ง77จังหวัดทั่วประเทศผมก็ไม่รู้ นะครับยังไงก็ตามเนี่ยนะผมก็ดีใจอย่างก็คือว่าทางสภาเนี่ยเขาตั้งกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบขึ้นมา49 คนฮะผมอยากให้ติดตามตรวจสอบไปจนวินาทีสุดท้ายนะของการใช้เงินแล้วผมเสนอเลยนะฮะผมไม่คิดว่า เป็นการไปช่วยฝ่ายยึดอำนาจเพราะผมเกลียดการยึดอำนาจรัฐประหารเกลียดการฆ่าประชาชนกลางเมืองด้วย ทหารที่ใช้อาวุธสงครามแล้วก็ยัดข้อหาใส่ฝ่ายประชาชนว่ามีกองกำลังติดอาวุธแล้วก็ไปเผา ที่นู่นที่นี่เพื่อกลบเกลื่อนเรื่องที่ตัวเองไปฆ่าประชาชนผมไม่สนับสนุนฝ่ายโน้นฮะแต่ไงก็ตามเนี่ย ผมคิดว่าประเทศชาติบ้านเมืองสำคัญกว่าเพราะ2 ล้านล้านเนี่ยพวกเราทุกคนที่ต้องแบกรับหนี้เพราะฉะนั้นผมเสนอไปยังรัฐบาล คุณไปเอา ไปเอาโครงการ2 ล้านล้านของยิ่งลักษณ์มาทำเลยฮะเอามาทำเลยเพราะว่าบุคลากรมีอยู่เยอะคุณอาจจะไปเชิญคุณชัชชาติมาก็ได้คุณสมคิดก็รู้ดีอยู่เพราะตอนนั้นก็ร่วม งานกับรัฐบาลทักษิณรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่ร่วมหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วแต่คุณชัชชาติก็ยังอยู่นะฮะก็ไปเชิญมาสิครับแล้วก็คนสำคัญสำคัญเนี่ย ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่นะฮะที่เขาดูแลโครงการนี้นะโดยเฉพาะยิ่งชัชชาติเนี่ย คุณก็ไปเชิญเข้ามาสิครับผมเชื่อว่าเขายินดีให้ความร่วมมือและโดยเฉพาะยิ่งก็คือในขณะนี้เขาตั้งใจที่อยากจะลงสมัครเป็นผู้ว่ากทมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณเชิญเข้ามาเป็นเจ้าของโปรเจกต์2 ล้านล้านเนี่ยผมว่าทำให้เครดิตของเขานี่สูงขึ้น ผมเดานะเพราะผมยังไม่ได้มีโอกาสไปคุยเขาทีนี้มาดูนะฮะมาดูรายละเอียดนี่ผมก็เอามาจาก ไทยพับลิก้านะฮะไอ้นี่ไทยพับลิก้าก็ อ้างอิงว่ามาจากสภาพัฒน์ว่าไอ้โครงการเนี่ยนะ400,000 ล้านบาทเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เวลาผมหมดแล้วนะฮะแต่ผมพยายามที่จะกราบเรียนให้ครบถ้วน มี4แผนงานฮะหนึ่งก็คือเน้นการลงทุนกิจการพัฒนาที่พลิกฟื้น กิจกรรมทางเศรษฐกิจเช่นเกษตรสมัยใหม่ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเสนอมา91โครงการ 220,000 ล้าน ไอ้นี่มันก็นามธรรมทั้งหมดเลยใครๆก็เขียนได้เขียนอย่างเงี้ยเขียนได้นะฮะมันไม่มีรายละเอียดอะ แผนงานที่2เนี่ยคือถ้ามีรายละเอียดผมเชื่อว่าไทยพับลิก้านี่ก็คงเอามาตีพิมพ์เผยแผ่แล้วนะครับเผยแพร่2แผนงานที่2ฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากและชุมชนที่เน้นสร้างงานรองรับการกลับสู่ต่างจังหวัดไอ้นี่ก็เหมือนกันฟังดูกระเดียดคล้ายๆกับจะสร้างทางคมนาคมทั้งหมดนี่ผมบอกเลยไม่ต้องอายเลยไปเอาโครงการยิ่งลักษณ์2 ล้านล้านมาทำเลยรถไฟความเร็วสูงตั้งแต่เชียงใหม่ไปถึงปรังเบซาและกรุงเทพหนองคายแล้วก็ East West Corridor ข้างบนก็จาก แม่ฮ่องสอนตัดพาดผ่านภาคเหนือทะลุไปยังลาวไปยังเวียดนาม นะไปยังท่าเรือน้ำลึก ไฮฟองและข้างล่างนี้ก็จากกาญจนบุรี นะครับติดต่อกับ เมลิตะนาว ทวายตะนาวศรีของทางฝ่ายเมียนมาและผ่านเฉียดกรุงเทพเป็นถนนขนาดยักษ์นะฮะ25 เลนอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วทะลุไปถึงกัมพูชาทะลุไปโน่นนะฮะ เมืองโฮจิมินห์เนี่ยแล้วไปออกทางนู้นเลย นะครับแล้วก็มีสนามบิน นานาชาติ6แห่งท่าเรือน้ำลึก6แห่ง มันจะทำให้การคมนาคมสื่อสารแล้วมันจะช่วยราษฎรมากและขณะเดียวกันก็ตั้งโครงการแบบเดียวทักษิณเลยฮะ ก็คือธนาคารคนจนกองทุนหมู่บ้าน นะแล้วก็ SME เอาแบบทักษิณทั้งยวงเลยฮะ ผมเชื่อว่าเอาแบบทักษิณเอาแบบยิ่งลักษณ์ทั้งยวงนี่นะไอ้2 ล้านล้านเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับประเทศมหาศาลและประเทศจะกลับมาแข็งแรงมีชีวิตชีวาแล้วก็สามารถไปแข่งขันกับชาวโลกเขาได้ นะครับไอ้นี่อันที่2นะก็คือฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากชุมชนเน้นการสร้างงานรองรับกับสู่ต่างจังหวัดทั้งสิ้นนี้แบบนี้เพราะว่าการคมนาคมแน่นอน 28,331 โครงการวงเงิน 12,000 ล้านบาทแบ่งเป็นข้อเสนอจากจังหวัด55จังหวัดนะฮะ มี 28,000 เมื่อกี้นี่โครงการส่วนกลาง 28,000 โครงการจากจังหวัดอีก 28,196 นี่มันคุ้นหูผมนะฮะที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยสั่งการลงไปยัง จังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านชุมชนให้เสนอโครงการเข้ามานี่เสนอมาแล้วฮะ 28,196 โครงการแต่ไม่มีรายละเอียดนะฮะวงเงิน 203,000 ล้านบาทและที่เหลือเป็นหน่วยงานอื่นๆอีก115โครงการอันที่3ส่งเสริมการบริโภคและกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ เสนอโครงการและอุดหนุนการท่องเที่ยวไม่มีตัวเลขฮะอันนี้คุณจิรัตน์ไม่รู้อันเดียวกันหรือเปล่านะครับทองสุวรรณเนี่ยสสฉะเชิงเทราก้าวไกลเนี่ยท่านให้รายละเอียดมาแล้วนะครับโครงการที่4สร้างโครงสร้างพื้นฐานระดับชุมชนท่านผู้ชมครับ ผมต้องขอประทานอภัยผมมีหัวข้อหนึ่งที่อยากจะสนทนาท่านผู้ชมแต่เวลาวันนี้หมดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยผมกราบเรียนเลยนะครับว่านี่คือสิ่งที่เราเห็นนะฮะหลังจากที่ การอภิปรายใน สภาผ่านพ้นไปเราดีใจอย่างก็คือมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ49 คนเพื่อติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายเงิน 1.9 ล้านล้าน เราก็ต้องฝากความหวังไว้นะขณะเดียวกันนี่พวกเราทุกคนเนี่ย ตาดูหูฟังปากพูดติดตามตรวจสอบการใช้เงิน 1.9 ล้านล้านหรือ 2 ล้านล้าน ของรัฐบาลชุดปัจจุบันนี่ให้ดีนะครับเพราะดูแล้วยังไม่มีอะไรจับต้องได้ดูแล้วผมดูสมองของรัฐบาลชุดนี้กลวงโบฮะ มันไม่เหมือนกับอเมริกาหลังสงครามโลกครั้งที่2เขามีโครงการมาแชลเลย แล้วก็ทุ่มลงไป 12,000 ล้าน US ดอลลาร์บอกชัดเลยนะครับว่าจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมด Basic Infrastructure น้ำไฟการคมนาคมสื่อสารรวมทั้งโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะครับเข้าไปสร้างช่วยประเทศในยุโรปเนี่ย สร้าง โรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมดซึ่งทำให้ยุโรปเนี่ยแข็งแรงขึ้นมาอย่างรวดเร็วเปรียบเทียบกับทางสหภาพโซเวียตเนี่ยเขาจะมีแผนการตั้งแต่เขาสามารถที่จะฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยบอลเชวิกเขายึดอำนาจได้เนี่ยเขามีแผนการ แต่ละ5 ปีนะแผนการ5 ปีครั้งที่1แผนการ5 ปีครั้งที่2แผนการ5 ปีครั้งที่3เพราะเขาใช้เวลาสั้นๆ ทำให้ประเทศสหภาพโซเวียตเนี่ยสามารถแข่งกับเยอรมันซึ่งเป็นก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะฮะสมัยฮิตเลอร์นะซึ่งเป็นประเทศที่แข็งแรงมาก ทั้งที่แพ้สงครามโลกครั้งที่1เขากลับมาแข็งแรงแต่ของไทยเลยนี่ไม่เห็นอะไรจับต้องอะไรไม่ได้เนี่ยแล้วเท่าที่ฟังดูจากที่คุณสาธิตวงศ์หนองเตยคุณเทพไทยเสนพงศ์คุณจิรัตน์ ทองสุวรรณอภิปราย ในเรื่องการตั้งกรรมาธิการวิสามัญแล้วน่าหดหู่น่าเป็นห่วงน่าระแวงสงสัยว่าไอ้ 1.9 ล้านล้านเนี่ยพวกคุณจะเอาไปใช้กันยังไง ดูทีท่าตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ตั้งท่ากันจะงาบแล้วใช่ไหมที่ผมเรียนอย่างนี้เพราะว่ามันมีคำพูดที่สวยหรูนะแต่เข้าจริงนี่กลายเป็นเรื่อง คอร์รัปชันฮะก็คือจะทำให้นาฬิกาใน รัฐสภาเนี่ย เป็นแบบดิจิตอลโอ้ฟังดูมันดีนะนาฬิกาดิจิตอลมันจะต้องทำอย่างง้นทำอย่างนี้สุดท้ายเอาเข้าจริงเนี่ยกลายเป็นเรื่องคอร์รัปชันโกงกินอย่างมหาศาลรวมถึงไอ้การประชุมในห้อง ประชุมของคณะรัฐมนตรีเนี่ยว่าจะทำให้เป็นแบบดิจิตอลนะสุดท้ายก็มีการโกงกันอย่างมหาศาลเนี่ย แรกๆเลย หลังรัฐประหารครั้งแรกๆเลยนะฮะ ของปี 49 เนี่ยแล้วมีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายโครงการนี้ก็หายไปในสายลมนะฮะแล้วก็มาในรัฐประหารครั้งนี้ก็เหมือนกันน่ะก็มีเรื่องเยอะราวเยอะแยะไอ้นี่เหมือนกันนาฬิกาดิจิตอลโอ้โหเรือนหนึ่งหลายแสนบาทเนี่ยแสนกว่าบาทนะสุดท้ายเนี่ยโอละพ่อกลายเป็นเรื่องคอร์รัปชันโกงกินนี่ก็เหมือนกันนะตั้งชื่อโครงการสวยหรูใช้เงินตั้ง 3-4 แสนล้านเนี่ยแต่ละโครงการเนี่ย เราต้องตามกันต่อนะไอ้หรูๆทั้งหลายเนี่ยเราต้องดูเนื้อในฮะดูเม็ดในสำคัญที่สุดนี่คุณต้องมีโครงสร้างอะว่าคุณจะเอาเงินของคุณเนี่ยนะไม่ใช่เงินของคุณเงินของราษฎรขอประทานอภัยเงินของราษฎร2ล้านล้านซึ่งราษฎรเนี่ย ต้องแบกรับหนี้สินไป120 ปีนะฮะชั่ว5รุ่นนะฮะ คุณต้องมีโครงสร้างของโครงการเนี่ยที่จับต้องได้แบบโครงการมาแชลเนี่ยเขาบอกจะไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมด Basic Infrastructure นะถนนทั้งหมดตึกทั้งหมดนะน้ำไฟทั้งหมดแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมด ของประเทศยุโรปในที่สุดเนี่ยยุโรปก็เจริญ ขึ้นมาในเวลาไม่ถึง10 ปีฮะแข็งแรงนี่เหมือนกันฮะท่านผู้ชมฮะผมก็ฝากความเป็นห่วงไว้ที่ท่านผู้ชมด้วยนะครับเราผมด้วย ช่วยกันติดตามตรวจสอบว่าเขาจะใช้เงิน 1.9 ล้านล้านหรือ 2 ล้านล้าน ที่เป็นเงินกู้ที่เป็นหนี้ที่เราต้องแบกรับ120 ปีชั่วลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยเขาจะโกงหรือเปล่าเขาจะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองนี่แข็งแรงขึ้นได้หรือเปล่าแต่ผมเนี่ยระแวง และผมคาดการณ์ในด้านร้ายว่ารัฐบาลชุดเนี่ย สมองกลวงโบไม่มีสมองเพราะฉะนั้นผมยังไม่มองไม่เห็นเลยนะครับว่าพวกเขาจะมาฟื้นฟูเศรษฐกิจได้อย่างไรก็ขออนุญาต กราบลาท่านชม ในวันนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะกราบสวัสดีครับ